The Collector Podcast รายการที่รวบรวมเกร็ดน่ารู้เรื่องสิ่งสะสมจากทั่วทุกมุมโลก มาพูดคุยกันแบบง่ายๆ สบายๆ ดำเนินรายการโดยไอนันทวัน เอื้อติวงศ์ร่วมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษมากมาย มาทำให้การสะสมเป็นเรื่องง่ายๆ และทุกคนเข้าถึงได้กับพวกเรา The Collector Podcast
สวัสดีค่ะ พบกับ The Collector Podcast ประจำวันพุธค่ะสำหรับในวันนี้ไอนันทวันเอื้อติวงศ์ก็เป็นผู้ดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะคะ ก็หัวข้อที่เราได้เตรียมไว้ที่จะมาพูดคุยในวันนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องของแสตมป์ไทยในรัชกาลที่ 6 ช่วงหลังนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวจะมีเนื้อหารายละเอียดยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวสามารถติดตามชมได้นะคะ ก็สำหรับช่องทางในการติดตามพอดแคสต์จากทาง Lecture Book เนี่ยค่ะ ก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็ในทุกตอนเนี่ยที่มีการออกอากาศค่ะ ไอก็จะได้แปะ ว่ามีช่องทางไหนบ้างไว้ใน Facebook นะคะ ในคอมเมนต์ก็สามารถติดตามได้เลยค่ะ สำหรับในวันนี้ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ก็ไอขอต้อนรับพี่เจนวิทย์อภิชัยนันท์ค่ะ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้แสตมป์ไทย 3 สมัย กรรมการบริหารสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เจนวิทย์
สวัสดีครับน้องไอสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ก็ ผ่านไปด้วยความรวดเร็ว ตอนนี้ก็
ครับ
มาถึง เทป ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้หลายเทปมากเลย
ครับ
แต่ว่าวันนี้ค่ะ ตอนที่เราจะได้มาพูดคุยกันเนี่ย ก็จะเป็นยังอยู่ในหัวข้อของแสตมป์รัชกาลที่ 6 อยู่
ครับ
แต่ว่าเป็นตอนช่วงหลังแล้วเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับในวันนี้ค่ะ พี่เราจะพูดคุยกันเรื่องแสตมป์รัชกาลที่ 6 ในช่วงหลังนะคะ
ครับ ครับผม
โอ้ ก็ ไล่มาในสักพักหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่มีกิจการไปรษณีย์จนถึงแบบช่วงรัชกาลที่ 6 เนี่ย ก็มีแสตมป์ไปมากมายหลายชุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีหลายชุดเลยทีเดียวครับที่น่าสนใจ
สำหรับในตอนนี้ค่ะ ที่เราจะเริ่มพูดคุยกันเนี่ย ก็ยังอยู่กับที่แสตมป์ตัวแก้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นชุดแสตมป์ชุดชั่วคราว
ครับผม
สำหรับชุดนี้มีรายละเอียดว่ายังไงบ้างคะพี่
ครับก็คือเป็นชุดชั่วคราวนะฮะก็คือเป็นช่วงหลังจากชุดวันชัยนะครับก็จะมีการออก stamp ชุด ชั่วคราวนะคือมีการเอา stamp ชุด ที่เป็นในส่วนของทางชุดเวียนนานะครับที่ยังคงเหลืออยู่ในสต็อกนะครับมาพิมพ์แก้ราคานะครับโดยราคา ทาง6สตางค์นะครับก็คือแก้เป็น5สตางค์โดยการพิมพ์ทับเลข5ลงไปเลย นะฮะ
อืม
เลข5ลงไปคือไม่ต้องขีดค่าไม่ต้องอะไรละพิมพ์เลข5ทับลงไปบนเลข6เลย
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของทางตัวราคา12สตางค์นะครับมาแก้เป็น10สตางค์ก็คือมีการพิมพ์ขีดแล้วก็มีการพิมพ์เลข10ลงไป
อืมถ้าอย่างในบางชุดเนี่ยเขาก็จะใช้
นะครับ
วิธีการแก้แบบขีดบ้างพิมพ์ทับบ้างแล้วแต่ชุดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋ อ
ครับก็อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงนะก็คือไอ้ราคา5สตางค์กับ10สตางค์เนี่ยเป็นราคาที่มีการใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะในช่วงนั้นนะก็คือเป็นช่วง เขาเรียกว่าเป็นอัตราค่าฝากส่งจดหมายนะฮะโดย5 สตางค์อาจจะเป็นการฝากส่งในพื้นที่เดียวกันนะครับแล้วก็10สตางค์คือเป็นการส่งที่ข้ามเขตอะไรลักษณะนั้น
อืม อืม
นะครับ
อ๋อพี่คะแล้วอย่างในคู่มือเนี่ยอย่างดวงสิบสตางค์อะค่ะเขาไม่ได้มีการระบุ
จำนวนใช่ไหมฮะ
ใช่ทำไมเขาถึงขึ้นเครื่องหมายคำถามไว้อะค่ะ
ครับก็อาจจะเป็นตัวที่มีการบันทึกไว้นะฮะก็คือจากอดีตเนี่ยคือปกติถ้าเป็น stamp ที่เป็น stamp ชุดหลักนะครับ ชุดที่ มีการออกจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ยคือจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับแล้วก็มีการระบุจำนวนที่พิมพ์ชัดเจนนะครับแต่ว่าในเรื่องของการแก้ราคาเนี่ยคือเป็นการแก้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนนะฮะก็คือมีการพิมพ์
อืม
stamp ตรงนี้ที่เราเรียกว่าชุดชั่วคราวเนี่ยก็คือมีการพิมพ์เพื่อใช้ชั่วคราวนะครับในข้อมูลบางส่วนบางทีอาจจะมีการตกหล่นไปนะโดย
อืม อ๋อ
ปกติเนี่ย จะมีการบันทึกข้อมูลไว้เนี่ยประมาณ น่าจะ90กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือข้อมูลจะมีระบุไว้นะว่ามีจำนวนประมาณเท่าไหร่นะจะมี
อืม
บางส่วนที่แบบตกสำรวจจริงๆหรือว่าข้อมูลในช่วงนั้นที่นักสะสมอาจจะรวบรวมไม่ได้อะไรจริงๆก็คือเป็นเลยใส่เครื่องหมายคำถามไว้คือเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้
อ๋อ
นะครับ
ก็ถ้าเห็นเครื่องหมาย ถ้าเป็นเครื่องหมายคำถามก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่า
ใช่ครับ
อาจจะไม่แบบมีการค้นพบตั้งแต่สมัยก่อน
ใช่ก็คือเหมือนกับบางทีบันทึกแล้วแบบเหมือนกับว่าข้อมูลอาจจะตกหล่นไปเอกสารฉบับนั้นอาจจะโดน ปลวกกิน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะแบบ
อ๋อ
ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีการหลุดขาดไปอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้เราไม่ทราบตรงนี้
อืม อ๋อพี่คะแล้วอย่างแบบ ในชุดชั่วคราวอันเนี้ยค่ะไอสังเกตว่า อันนี้น่าจะเป็น stamp ตลกใช่ไหมคะที่เขามีการพูดถึงตรงช่วงข้างล่างเนี่ยค่ะตรงช่วง10สตางค์เนี่ยค่ะ
ครับ ใช่ครับ stamp ตลกคือเป็น stamp ที่แบบมีแบบมีเขาเรียกวาไรตี้นะที่มีการพิมพ์ แปลกแยกออกไปจากสแตมป์ปกตินะก็มีตั้งแต่ในการพิมพ์กลับหัวพิมพ์สองครั้งนะฮะไม่มีเลข10ภาษาไทยมีแต่ภาษาอังกฤษ
อืม อืม
นะครับแล้วก็ไม่ปุรูนะครับ
อืมก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ รายละเอียดที่เป็นstamp ตลกของในชุดนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็ มาถึงชุดหลักๆกันแล้วค่ะ
ครับผม
โหอันนี้เป็น stamp รูปแบบใหม่สำหรับในช่วงรัชกาลที่6นะคะเป็นชื่อชุดปีกครุฑรัชกาลที่6 ค่ะ
ครับ ครับผม
โหพี่คะดวงชุดนี้เนี่ย มีหลายดวงแล้วก็มีสีสันสวยงามมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับตามชุดปีกคุณรัชกาลที่6นะครับก็คือเป็นการที่ออกแบบเป็นรูปแบบใหม่นะครับของรัชกาลที่ 6ก็คือเป็นพระพักตร์ที่เป็นพระพักตร์ข้าง
อืม อืม
นะครับแล้วก็ชุดนี้จะสังเกตได้ว่ามีรูปครุฑนะครับ เหมือนกับครุฑขยายเป็นปีกคือปีกจะเห็นได้ชัดเจนอยู่ตรงสองด้านข้างซ้ายขวาด้านบนนะครับ
อืม
เลยเรียกชุดนี้ว่าชุดปีกครุฑนะครับรัชกาลที่6 นะครับโดยชุดนี้นะครับก็ได้มีการออกจำหน่ายนะครับมีทั้งหมด12แบบด้วยกัน
อืม อืมอืม อืม
นะครับก็คือจะมี ตัวครั้งแรกซีรีส์แรกที่พิมพ์นะครับหรือรุ่นแรกก็จะมี2สตางค์3สตางค์ มี2แบบนะฮะก็คือจะมีตัว3สตางค์สีเขียวกับสีน้ำตาลนะครับ5สตางค์ก็จะมี3สีด้วยกันนะฮะ
อืม
สีแดงนะครับสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะฮะ10สืตางค์15สตางค์ก็จะมี2แบบนะสีน้ำเงินกับสีแดงนะฮะ25สตางค์2แบบ
อ ม
สีน้ำตาลแล้วก็สีน้ำเงินนะครับแล้วก็50สตางค์ นะครับอย่างช่วงนี้จะสังเกตได้ว่าในส่วนของทางตัวการใช้งานนะครับก็คือจะมีแต่เฉพาะราคาสตางค์นะครับก็คือเป็นการพิมพ์
อืม
stamp ที่ตรงกับความต้องการในการใช้งานจริงๆนะครับ
อืม อ๋อไอ ไออะตอนแรกไอก็ไม่ทันสังเกตนะว่าอย่างในชุดนี้เนี่ย คือหนึ่งชนิดราคาเนี่ยมีการพิมพ์แบบสองถึงสามแบบด้วยกันเลย
ใช่ ใช่บางทีมีรุ่นการออกจำหน่ายครับคือบางทีมีการออกไม่พร้อมกัน
อ๋อ
นะครับอาจจะแบบมีการแบบแรกออกก่อนแบบที่สองออกที่หลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือมีการออก
อ๋อ อื ม
ไม่พร้อมกัน
อ๋อ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าได้มีโอกาสเห็นแบบอย่างเช่นในราคา5สตางค์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับมี3แบบด้วยกันเลย
มีถึงสามแบบด้วยกันเลย
ครับ ใช่
โอ้ก็จะมีแบบ ให้แบบว่าได้ดูหลายหลายเขาเรียกอะไรหลายลักษณะ
ใช่ครับ
รูปแบบเลยเนาะ
ใช่เพราะตามจำนวนการพิมพ์มีการพิมพ์เพิ่มแล้วพิมพ์เพิ่มแล้วเขาเปลี่ยนสีไปด้วยนะฮะ
อืมเพื่อแบบว่าเหมือนเขาจะได้
ให้รู้ว่าอันเนี้ยพิมพ์ที่หลังพิมพ์เพิ่มขึ้นมา
จำ อ่า อ่าโอเคอันนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นข้อ ข้ออะไรเหมือนข้อแบบ ข้อแตกต่างว่าแบบเหมือนการพิมพ์ครั้งที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยใช้สีเหมือนมาเป็นตัวแยกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคค่ะ
ซึ่งชุดเนี้ยนะครับก็มีความน่าสนใจคือจะตรงราคาสตางค์เนี่ยนะครับก็คือจะมี เพราะว่าอย่างราคาบาทที่เขาไม่พิมพ์เพิ่มเพราะเขามองว่าราคาบาทเนี่ยคือจะมีสิ่งที่ยังตกค้างอยู่มาตั้งแต่ชุดเวียนนาหรือชุดลอนดอน
อ๋อ
นะสามารถนำมาใช้งานได้อยู่ก็เลยไม่พิมพ์ตรงนี้คือพิมพ์แต่ชุดตัวราคาสตางค์ที่มีการใช้งานจริงในปริมาณที่ค่อนข้างมาก อย่างเดียวนะครับ
อืม ก็เลยอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่แบบว่าทำให้ชุดเนี้ยเนี่ยไม่มีสแตมป์ที่เป็นชนิดราคาที่สูง
ใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะ ก็สำหรับในชุดปีกครุฑเนี่ยค่ะไอว่าในรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ย ก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะคะ
ครับ
ก็ ทีเนี้ยค่ะมาถึงชุดถัดไปกันบ้างดีกว่าค่ะไอว่าแบบชุดเนี้ยเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่า
ครับ
ไอเคย เคยได้ยินจากแบบ นักสะสมหลายๆท่านพูดถึงว่าแบบชุดบำรุงเสือป่าชุดบำรุงเสือป่าเนี่ยค่ะชุดนี้เนี่ยโหมีหลายชุดมากๆเลยค่ะอยากให้พี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าชุดนี้เนี่ยมีที่มาและความสำคัญยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ ครับชุดบำรุงเสือป่านะครับก็แบ่งออกเป็น3ชุดด้วยกันนะคือชุดที่1ชุดที่2แล้วก็ชุดที่3นะครับ
อืม
โดยชุดเสือป่าบำรุงเสือป่าชุดที่1นะครับก็ ซึ่งวัตถุประสงค์การออกแสตมป์ชุดบำรุงเสือป่าเนี่ยนะครับก็คือออกมาเพื่อบำรุงกิจการเสือป่านะครับก็คือกิจการที่ทางเสือป่าก็เป็นโครงการที่ทางรัชกาลที่6ท่านทรงก่อตั้งขึ้นนะครับก็คือวัตถุประสงค์ก็คือเหมือนกับ
อืม
ฝึก ทางคนข้าราชการหรือว่า คนต่างๆเพื่อคล้ายๆกับเป็นกำลังสำรองนะหรือว่าฝึกในเรื่องของวิชาที่เป็นวิชาจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
ในเรื่องของเสือป่านะครับก็เป็น ต้นแบบของกิจการลูกเสือไทยนะครับที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็ในของเสือป่าก็จะมีการ รูปแบบต่างๆนะเช่นเรื่องของการสอดแนมการซ้อมรบอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับเป็นกำลังสำรองรูปแบบหนึ่งเลย
อืม
นะครับก็จะมีการฝึกก็คือสมัยนั้นคือจะมีข้าราชการหรือว่ามี บุคลากรต่างๆนะครับหรือว่ามีประชาชนบางส่วนเนี่ยเข้าร่วมด้วยนะก็ส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการมากกว่า
อื
นะครับ
มค่ะก็คือถ้าเป็นแบบในช่วงปัจจุบันเนี่ยก็ถ้าแบบเวลาที่แบบตอนเราเด็กๆเนี่ยก็จะมีวิชาลูกเสือมีอะไรอย่างเงี้ย
ลักษณะนั้นครับใช่
เราก็จะแบบมีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องราวเห่ล่านี้เนาะก็คือแบบว่าจริงๆแล้วช่วงแบบที่มีการเกิดกิจการเสือป่าขึ้นใช่ไหมคะก็จะเป็นเหมือนช่วงของสมัยรัชกาลที่หก
ใช ครับครับ ใช่ครับก็คือชุดนี้ก็คือเริ่ม
อ่า
พิมพ์นะครับก็คือออกจำหน่ายวันที่3กุมภาพันธ์2462
อืม
นะครับก็คือจะมี6ชนิดราคาด้วยกันนะครับก็คือจะมี ราคา2สตางค์นะครับ3สตางค์2สตางค์เราจะขาย2บวก3
อืมอันนี้ก็จะเหมือนชุดครั้งก่อนที่คล้ายๆอ๋อ
กาชาด ครับผมคล้ายๆกาชาดก็คือราคาบวกด้วย stamp ราคาแรกก็คือเป็น stamp ที่อยู่หน้าดวง stamp จริงๆเป็นมูลค่าที่ใช้ว่าส่งในกิจการไปรษณีย์ได้
อ่า
แล้วก็ตัวหลังก็คือเป็นตัวที่เราทำบุญเพื่อสมทบกับกิจกรรมเสือป่าเพื่อบำรุงเสือป่าอันนี้นะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผสมกันนะฮะก็คือชุด สองสตางค์ก็คือจะเอา สองสตางค์นะครับแล้วก็ตัวแก้เป็น5สตางค์แล้วก็ตัวแก้10บน12นะครับแล้วตัว 15สตางค์นะแล้วก็ชุด1ตัว1บาทนี่เอามาจากชุดวัดแจ้งใช่ไหมฮะตัว
อืม อืม
ในส่วนของทางตัว2สตางค์กับ15สตางค์เอามาจากชุดลอนดอน
อืม
นะครับ3สตางค์เอามาจากชุดเวียนนา
อืม
นะครับแล้วก็ ตัว5สตางค์กับ10สตางค์นี้เอามาจากตัวแก้ชุดที่เราเพิ่งพูดถึงเมื่อสักครู่นะฮะก่อนชุดปีกครุฑเนี่ยครับ
อ่า อืมแต่ทีเนี้ยค่ะพี่ เราอ่ะได้ทราบที่มาในเบื้องต้นไปแล้วแต่ทีนี้ว่าพอในส่วนที่เป็นของดวง
ครับ
stamp เนี่ยค่ะ
ครับ
แต่ละชุดเนี่ยมีรายละเอียดที่แตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ
ครับก็สำหรับเสือป่าชุดที่1นะฮะก็จะมี หน้าเสือนะครับแล้วมีเขียนว่าบำรุงเสือป่าเป็นภาษาไทยอยู่ด้านล่าง
อ่า
ใช่ไหมฮะเป็นตาปั๊มลงไป
อืม
นะครับ แล้วก็อันเนี้ยนะครับในการใช้งานก็คือบางทีพบกันในส่วนของใช้งานจริงเนี่ยค่อนข้างน้อยเนื่องจากเป็น stamp ราคาหน้าดวงบวกนะก็คือบางทีเรา
อืม
สมัยนั้นคนก็คงไม่ค่อยซื้อมาฝากส่งเท่าไหร่ก็อาจจะมีนักส่งมีอะไรทำบ้างซึ่ง
อ่า
ซองที่ติด stamp เสือป่าแต่ละซองก็มีมูลค่าสูงมากนะฮะบาง
อืม
ซองก็เป็นหลักแสนเลยทีเดียว
โห
นะครับ แล้วก็ นี่คือเสือป่าชุดที่1นะฮะแล้วก็ชุดที่2ก็คือออกปี2462นะครับ
อ่า อืม
อันนี้ก็จะมีการนำเอา stamp นะฮะเหมือนเดิมนะครับ ในบางราคานะฮะก็คือ ในส่วนของทางตัว2สตางค์กับ15สตางค์ก็มาจากชุดลอนดอนนะครับ 3สตางค์ก็มาจากชุด
อืม
เวียนนานะครับแล้วก็5สตางค์เนี่ยจะสังเกตว่า5สตางค์จะเปลี่ยนเป็นเอาปีกครุฑมาใช้ละ
อืม
เพราะว่าไอตัว stamp 5สตางค์ที่ชุดชั่วคราวพิมพ์หมดไปละ
อ่า
นะแล้วก็มี10สตางค์ที่ยังเป็นชุดชั่วคราวอยู่
อ่า
นะครับแล้วก็1บาทเอามาจากชุดวัดแจ้ง
อ่า
นะครับแล้วก็มาพิมพ์ทับโดยนี้จะมีพิมพ์ภาษาอังกฤษเพิ่มเข้าไป
อืมพิมพ์ว่าอ่ะ
นะครับบำรุงเสือป่าแล้วก็สเกลฟัน
อ่า
นะครับเป็นภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นไป
อ่า
นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือจะมาแบบปั๊มทีละดวงเลยนะฮะปั๊มปั๊มปั๊มลงไป
อันนี้เขาเป็นแบบปั๊มมือปะคะพี่
ครับใช่ครับ
อ๋อปั๊มทีละดวงงี้
ปั๊มด้วยตายางทีละดวง
อ๋อโอ้โห ต้องปั๊มแบบที่อะไร 8,000 8,000 ดวง 6,000ดวงโห
ใช่ครับ ฮะก็ส่วนใหญ่ออกประมาณในหลักพันดวงนะฮะ
โอ้ อืมก็คือสมัยนั้นก็ยังแบบ ด้วยเทคโนโลยีอาจจะแบบไม่ได้มีการแบบใช้เครื่องหรืออะไรพวกลักษณะนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่สำหรับในส่วนของทางเสือป่าชุดที่1และชุดที่ 2นะครับแต่ว่าพอมาชุดที่3เนี่ยจะเริ่มมีการพิมพ์นะพิมพ์ที่เคโอยาม่า
อืม อืม
นะครับก็เอา stamp ชุดปีกครุฑนะครับมาทั้งหมด7ชนิดราคาด้วยกันนะฮะก็คือเริ่มตั้งแต่2+3นะครับ3+2 5+5 10+5 15+5 25+25แล้วก็50+30 นะฮะเอามาใช้
อืม
ชุดปีกครุฑนะฮะทั้งชุด
อืมก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบน่าจะใช้เครื่องใช้เครื่องแล้วเพราะว่าแบบใช้โรงพิมพ์ในการพิมพ์นะคะ
ใช่ครับใช้เครื่องแล้ว ใช่ครับ
อืมโอ้มีถึงสามชุดด้วยกันเนี่ยไอ้ว่าแบบ
ครับ
ความต้องการที่แบบการเก็บสะสมเนี่ยของแต่ละชุดเนี่ยต้องมีไม่เท่ากันแน่ๆเลยค่ะ
ครับ
อยากให้พี่ช่วยแบบเหมือนเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบ จากที่แบบเคยมีการไปประกวดมาหลายๆที่อะค่ะในชุดพูดว่าเป็นรวมๆแบบชุดเสือป่าเนี่ย
ครับ ครับ
ในระดับที่เขาประกวดกันระดับโลกเนี่ยค่ะเขามีแบบ
ครับ
มีเรื่องราวที่น่าสนใจยังไงบ้างอะคะ
ครับก็ชุดเสือป่านะครับโดยเฉพาะเสือป่าของสยามหรือของไทยเนี่ยเป็นชุดที่มีความต้องการสูงจากนักสะสม stamp ที่เก็บ
อืม
stamp หัวข้อลูกเสือทั่วโลก
อ่า
นะครับเพราะว่า เป็นชุดแรกๆเนี่ยที่เราของโลกเนี่ยที่มีการจำหน่าย stamp ราคาบวกแล้วนำเงินไปใช้ในการบำรุงกิจการเสือป่าหรือกิจการลูกเสือตรงนี้
อ่า
นะครับก็คือแล้วก็เป็นกิจการที่อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ของรัชกาลที่6ด้วยอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์
อืม
ของรัชกาลที่6ด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าพระมหากษัตริย์ของประเทศทรงอุปถัมภ์กิจการลูกเสือ
อืม
นะครับแล้วก็เป็นชุดที่มีความน่าสนใจก็คือทำให้ ราคาซื้อขายกันนะโดยเฉพาะการใช้งานจริงบนซองจดหมายอะไรเงี้ยราคาสูงมาก
อืมก็ จริงๆไอก็ยังไม่เคยแบบได้มีโอกาสเห็นแบบชุดที่ เวลาไปประกวดเพราะว่าอาจจะยังแบบไม่ได้ศึกษาด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบถ้าฟังจากที่พี่เล่าก็คือว่าเหมือนทำให้เราเห็นภาพใหญ่ว่าคือในชุดที่เป็นเกี่ยวกับลูกเสือหรือเสือป่าเนี่ยค่ะคือการที่แบบเหมือนคนที่เขาสะสมเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ
ๆฮะ ครับ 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 ครับ
เชือกทั่วโลกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็อย่างสมมุติเก็บหัวข้อลูกเสือใช่ไหมก็จะมีตัวยากๆก็จะมีของเนี่ยของไทยของสยามเนี่ยนะขอ
อ๋อ
งมาเฟคิงที่อยู่ตรงแอฟริกาอะไรเงี้ยนะฮะก็จะเป็นอันนั้นคือก็จะมีตัวที่เป็นไฮไลท์ของแต่ละประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็จะเอามาประกวดคือเรียบเรียงเป็นเรื่องราว
อืม อ
ใช่ไหมคือเล่าเรื่องลูกืเสือเอาตั้งแต่ผู้ให้กำเนิดลอร์ดเบเดนโพเวลใช่ไหมครับแล้วก็มาเนี่ยกิจการลูกเสือมีการยังไงเพื่อเมื่อก่อนอาจจะคล้ายๆกับตัวเหมือนกับเป็นผู้ช่วยรบเลยใช่ไหม
ม อืม
ช่วยทหารรบอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นโดยเยาวชนหรือว่าเป็นคนที่เป็นลูกเสือแล้วจากนั้นเสร็จก็คือเริ่ม เรียนเรื่องทักษะต่างๆในการใช้ชีวิตใช่ไหมตั้งแต่เนี่ยเอาการเดินทางไกลการก่อฟืนการอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นทักษะต่างๆในการใช้ชีวิต
อ่า อืมอืม เหมือนเป็นวิชาเอาตัวรอดอะไรลักษณะ
ใช่ประมาณมันทำให้เราสามารถเป็นอยู่ในสังคมเราสามารถทำเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสมมติอนาคตถ้า
อื ม
เราไปใช่ไหมเรา เดินทางเข้าป่าเราสามารถใช้วิธีการดำรงชีพตรงนี้เอามาใช้ในการที่เราสามารถเอาตัวรอดในป่าได้อะไรลักษณะนั้น
อืมก็อันนี้พี่เจนวิทย์ก็แบบเหมือนช่วยเล่าให้เราอะค่ะเห็นภาพมากขึ้นว่า
ครับ
ในระดับที่เขามีการประกวดเนี่ยสำหรับหัวข้อเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่มีความสำคัญมากเลย
ครับ ใช่ มีความนิยมมากนะหัวข้อลูกเสือเพราะนักสะสมเพราะหลายประเทศทั่วโลกก็มีกิจการลูกเสืออยู่
อ๋อ
ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบบางคนเขาก็เรียนมาตั้งแต่เด็กเขาก็มีความผูกพันนะเพราะเป็นวิชาที่ทำให้ เรียนทักษะต่างๆอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเอามาทำให้สามารถเอาไปต่อยอดได้ในอนาคต
อื ม อืมเพราะว่าอย่างของในไทยเนี่ยมีการออกแบบชุดเสือชุดบำรุงเสือป่าเนี่ยถึง 3ชุดด้วยกัน
ใช่ฮะ ค่ะในช่วงรัชกาลที่6
อืมก็ถือว่าเป็นแบบจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยแต่ละชุดเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปในช่วงนั้นๆอันนี้พี่เจนวิทย์ก็ได้มาขยายให้พวกเราได้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับผม
แล้วก็ถัดมาอีกชุดนึงเนี่ย จริงๆก็ เป็นชุดที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องราวเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไอให้พี่เจนวิทย์เล่าให้ฟังหน่อยว่าชุดถัดมาเป็นชุดอะไรคะพี่
ครับ ชุดอากาศไปรษณีย์
อืมมีความสำคัญยังไงกับช่วงนั้นบ้างอะคะ
ครับก็สมัยนั้นนะฮะประมาณช่วงปี 2462 นะฮะเราก็เริ่มมีกิจการการบินขึ้นในประเทศนะฮะโดย
อืม
ช่วงแรกเราก็ใช้ในการขนส่งไปรษณียภัณฑ์ก่อนนะฮะก็คือลองส่งจดหมายดูนะก็คือ
อืม
ส่งจากกรุงเทพไปจันทบุรีนะครับ
อืม
ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ออกตัว stamp ที่เป็นตัวหลักคือจะใช้ stamp ปกติสำหรับการที่6ปกติเนี่ยใช้ในการเป็นชำระอัตราค่าฝากส่งอยู่
อ๋อ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าอันเนี้ยเราก็มีการออก stamp ชุดอากาศไปรษณีย์ชุดแรกขึ้นมานะครับ
อืม
โดยวัตถุประสงค์เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นการ ใช้เพื่อสำหรับในการฝากส่งไปรษณีย์ที่เป็นไปรษณีย์ผ่านทางอากาศนะเพื่อให้มีการแยกให้เห็น
อืม
เฉพาะว่าอันเนี้ยเป็นไปรษณีย์ภัณฑ์ที่ส่งทางอากาศนะหรือใช้ stamp อันนี้ส่ง
อืม
แต่เข้าใจว่าอาจจะไม่เกิดความคล่องตัวเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะทำอย่างนั้นคือเราต้องมีจำนวนสต็อกมหาศาลมากนะสำหรับ stamp เพราะว่า
อืม
เฉพาะจดหมายอากาศถึงใช้ตัว stamp ชุดอากาศไปรษณีย์ส่งใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวอันอื่นก็ค่อยเป็น
อืม
stamp ปกติซึ่งบางทีอาจจะไม่คล่องตัวก็เลย ตอนหลังคือ stamp อากาศไปรษณีย์คือใช้ทั่วไปรวมกับ stamp ปกติ
อืม
คือไม่ได้มีการแยกว่าใช้สำหรับเป็น stamp สำหรับฝากส่งไปรษณีย์ทางอากาศเท่านั้น
เหมือน พอได้พิมพ์ออกมาใช้จริงๆเนี่ยถึงจะเห็นว่าการใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบแบ่งได้ขนาดนั้น
ครับ ใช่ใช่ครับเพราะว่าบางทีแบบอย่าง stamp เหลือใช่ไหมถ้าสมมติเราบอก stamp เฉพาะ stamp ชุดอากาศไปรษณีย์ต้องติดไปรษณีย์ทางอากาศเท่านั้นบางทีก็จะเกิดความไม่คล่องตัว
อืมเพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะเป็นการแบบอ่ะฝากส่งไปทางเครื่องบินหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่สมัยนู้นคือเราก็ต้องแบบติด
อ่าใช่ครับ
stamp เพื่อที่จะแบบส่ง
ใช่ ครับใช่ก็คืออย่างเมื่อก่อนเราเริ่มมีกิจการไปรษณีย์ก็คืออย่างช่วงแรกกรุงเทพจันทบุรีใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มขยายไปทางภาคอีสาน
พัสดุไป อืม อืม
หัวเมืองสำคัญต่างๆนะมีโคราชนะครับมีอุบลราชธานีนะมีอุดรธานี
อืม
นะครับหัวเมืองที่มีคนเยอะๆอะไรเงี้ยเรามีเริ่มการขยายกิจการไปรษณีย์อากาศ
อืม
นะครับแล้วก็ ช่วง อันนี้ครับแล้วก็หลังจากนั้นเสร็จก็เริ่มมีการหลังจากนี้ก็เริ่มมีการส่ง จดหมายทางอากาศระหว่างประเทศ เกิดขึ้นก็คือหลังจากช่วงนี้ไป
อืม
นะครับแต่ว่าอันนี้เข้าใจว่า
อ๋อ
พอออกมาแล้วอาจจะไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ออกคือได้มีการเลยมีการเอา stamp ชุดอากาศไปรษณีย์ใช้งานร่วมกับ stamp ปกติทั่วไป
อืมก็อันนี้ก็จะเป็น เหมือน ที่มาสำหรับชุดอากาศไปรษณีย์ชุดแรกซึ่งเป็นชุดสุดท้ายในช่วงรัชกาลที่6ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อากาศไปรษณีย์ชุดนี้นะครับก็มีทั้งหมด8ชนิดราคาด้วยกัน
อืม
นะฮะก็มีตั้งแต่2สตางค์3สตางค์5สตางค์10สตางค์15สตางค์25สตางค์50สตางค์แล้วก็1บาท
อืม
นะครับชุดนี้ก็ถือว่าได้เป็นชุดสุดท้ายในรัชกาลของท่านนะเพราะว่าออก1มกราคม2467
อืมแต่ว่าเท่าที่ไอสังเกตเนี่ยก็คืออย่างชุดอากาศไปรษณีย์ชุดแรกเนี่ย
นะครับ ครับ
ราคาสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่แค่1 บาทเท่านั้นใช่ไหมคะอ๋อก็อาจจะไม่ได้แบบมีราคาสูงเท่ากับในชุดก่อนๆหน้านั้น
ใช่ครับ ชุด ใช่ครับเพราะว่าอย่างบางทีเขาเอาจริงๆก็คือการฝากส่งที่จดหมายนะครับที่ส่งพวกนี้คือในช่วงนั้นนะครับก็คือส่วนใหญ่การฝากส่งจดหมายคือจะเป็นข่าวสารธรรมดานะซึ่ง
อืม
ต่อให้ส่ง น้ำหนักก็คือจะเป็น หนังสือเป็นอะไรที่ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เป็นพัสดุแบบกล่องใหญ่แบบในปัจจุบันอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่ที่ส่งก็คือ
อืม
ก็จะส่งแค่เป็นข่าวสารหรือเป็นจดหมายหรืออย่างมากก็หนังสือเล่มก็คือน้ำหนักจะไม่เยอะมากใช่ไหมฮะก็เลย
อืม
stamp ตัว1บาทก็น่าจะเพียงพออะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
คือจะไม่เหมือนกับพวกส่งโพยกวนปกซึ่งส่งอะไรที่ต้องใช้ stamp ราคาสูง
อ๋ออันนั้นคือน้ำหนักเขาจะเยอะมาก
ใช่ซึ่งพวกเนี้ยstamp เข้าใจว่า stamp รัชกาลที่6ก็ยังตั้งแต่ต้นรัชกาลก็ยังคงเหลืออยู่
อืม
ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่จึงไม่ได้มีการพิมพ์เพิ่มในส่วนของราคา stamp ที่ราคาหน้าดวงสูงก็คือยัง limit สูงสุดแค่1บาท
อืมแล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่ พอ อ่าเราไล่มาตั้งแต่ชุดแรกของช่วงรัชกาลที่6แล้วอะค่ะไออยากทราบนิดนึงว่ามีชุดไหนไหมคะที่แบบได้รับความนิยมเป็นพิเศษสำหรับในช่วงของสมัยรัชกาลที่6อะค่ะ
ครับก็ อย่างที่บอกครับก็เป็นชุดหลักๆที่ทางนักสะสมต่างประเทศนิยมสะสมด้วยก็คือจะมีกาชาดกับทางบำรุงเสือป่าทั้ง3ชุด
อืม
นะที่เป็นชุดที่ popular นะที่แบบเวลา อย่างเวลาเราไปต่างประเทศใช่ไหมคือต่างชาติก็จะรู้จัก stamp 2ชุดนี้นะครับเพราะว่าเขามองเป็น
อืม
stamp ชุดที่มีชื่อเสียง
อ่า
นะในโลกของ stamp ทั่วโลกเนี่ย
อ่า
นะครับ
ไออะเคยได้ยินมาว่า มี stamp อีกชุดหนึ่งอะค่ะแต่ว่าไม่ปรากฏอยู่ในคู่มือค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าอยู่ในช่วงรัชกาลที่6เหมือนกันชื่อชุดดุสิตธานี
ครับ ดุสิตธานีครับ
อันนี้ทำไมถึงไม่มีปรากฏอยู่ในแคตตาล็อกอะคะ
ครับก็เป็น stamp ที่ใช้เฉพาะท้องถิ่นนะครับก็คือใช้ในเมืองจำลองดุสิตธานีที่รัชกาลที่6ทรงก่อตั้งขึ้นเพื่อให้เป็นคล้ายๆเมืองจำลองประชาธิปไตย
อ๋อ
นะก็คือจะแบบมีเรื่องของตัวผู้แทนมีเรื่องของคนที่เป็นอาชีพต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคนมาแล้วก็แบบมาทดลองอยู่ด้วยกันนะมีสิทธิมีเสรีภาพนะมีการออกหนังสือพิมพ์มีอะไรต่างๆแล้วก็รวมถึงมีการออก
อ๋อ
stamp ชุดดุสิตธานีด้วยใช้สำหรับการฝากส่งจดหมาย
อืม แล้ว อย่างชุดดุสิตธานีเนี่ยค่ะเขามีการระบุชนิดราคาไหมคะหรือว่าไม่มี
จะมีราคาเดียวครับก็คือราคา3สตางค์
อ๋อ
นะครับสำหรับการฝากส่งจดหมายในตัวของพื้นที่ดุสิตธานีซึ่งดุสิตธานีเป็นเมืองจำลองก็คือไม่ใหญ่คล้ายๆกับเป็นโมเดลอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนกับอาจจะเป็นคล้ายๆกับเชิง สัญลักษณ์เฉยๆว่าโอเคอันเนี้ยสำหรับในการฝากส่งนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลักๆก็คือเป็นเมืองเหมือนกับเราหกท่าน ตั้งขึ้นเพื่อเป็นเมืองจำลองเพื่อทดลองการ ปกครองในระบอบประชาธิปไตยตรงนั้นขึ้นมา
ชุดstamp ชุดดุสิตธานีเนี่ยค่ะ ลวดลายของ ดวง stamp อะค่ะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
คือเป็นภาพรัชกาลที่6เลยครับเป็นภาพรัชกาลที่6แล้วมีราคา3สตางค์อยู่
อ๋อ แล้วตัวสีอะค่ะว่าเป็น
สีก็มีหลายโทนสีนะครับมีตั้งแต่สีน้ำตาลนะครับสีฟ้านะครับแล้วก็แบบกระดาษก็จะมีแตกต่างกันด้วยบางที
อืม ก็ สำหรับใน stamp ชุด ดุสิตธานีเนี่ยถ้าใครเปิดตามแคตตาล็อกก็จะไม่พบเจอ
ใช่ครับก็อาจจะมีการที่ผ่านมาก็คือมีการเข้าประมูลนะที่เอื้อเสรีก็มีตรงนี้ก็อาจจะไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ
อืมอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ปรากฏในแคตตาล็อกก็ต้องมีความต้องการสูงแน่ๆเลย
ครับก็ส่วนใหญ่ก็คือเขามองเป็น stamp ใช้เฉพาะท้องถิ่นใช่ไหมครับแล้วก็เป็นใช้ในเหมือนกับยุคกลางครับก็เลยไม่ได้ปรากฏอยู่ในแคตตาล็อกเพราะว่าอย่าง
อ๋อ
stamp ที่ปรากฏในแคตตาล็อกคือส่วนใหญ่จะเป็น stamp ที่ใช้งานแบบที่ค่อนข้างแบบเป็นที่ยอมรับใช่ไหมเหมือนกับเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงนั้นคืออาจจะแบบเป็นการใช้งานเฉพาะบางพื้นที่ใช่ไหมครับก็เลยไม่ได้ปรากฏอย่างเป็นทางการ
อืม อืมแต่ว่ามีการแบบบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ว่าแบบมีการใช้งาน
ใช่ครับ
stamp นี้อยู่จริงๆอ๋อ
ใช่แต่เป็นใช้งานเฉพาะท้องถิ่นใช้งานเฉพาะพื้นที่เป็น local issue
อืมอ๋อก็ไอเชื่อว่าวันนี้ เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงเนี้ยค่ะก็คงได้รับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับ stamp ในช่วงรัชกาลที่6เนี่ยไป ทั้งหมดเลยนะคะก็ ไอ เชื่อว่าเดี๋ยวไว้ถ้ามีในครั้งถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะเรียนเชิญพี่มา
ครับ
เล่าเกร็ดน่ารู้ใน stamp ชุดอื่นๆให้
ยินดีครับ
พวกเราได้ฟังอีกนะคะ
ครับผม
วันนี้ไอต้องขอขอบคุณพี่เจมิตและผู้ชมมากๆเลยค่ะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สามารถติดตาม The Collector Podcast ได้ทุกวันพุธทุกช่องทางของ Lecture Book